ไหนลอง อันนี้คือเครื่อง ระบบตรวจจับป้ายทะเบียนรถอัจฉริยะเมื่อตรวจจับปุ๊บไอตัว ไม้กั้น มันก็จะเปิด
ไม่ค่ะค่ะ
แล้วก็ save ป้ายทะเบียนไว้ครับ
อ๋อ ก็คือว่าจะมีกล้องอยู่ด้านหลัง นะกล้อง อันนี้พอ เราจอดอยู่ตรงบริเวณใกล้ถึงป้ายปุ๊บกล้องก็จะจับไปที่แผ่นป้ายทะเบียน
ค่ะแล้วก็คอมก็จะประมวลผลค่ะแล้วก็ไม้กั้นก็จะเปิด
ใช่ไหมครับ อ๋อ จะส่งไปที่คอมที่ ก็จะเขียนโปรแกรมขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ลองเอากล้องส่อง
เดี๋ยวเอากล้องส่อง เอากล้องส่องป้ายทะเบียน พอตรวจจับปุ๊บ
จับ
ตรวจจับปุ๊บ
มอเตอร์ไซค์เข้า
แล้วแผ่นกั้นล่ะ ไม้กั้น ไม้กั้นทำงานหรือยังครับ ไม้กั้นยังไม่ทำงาน <laughs> ตัวนี้เพิ่งเป็นตัวทดลองหรือนำไปใช้ที่ไหนบ้างยัง
ยังค่ะอันนี้ทดลอง
ยัง เป็นตัวนี้เป็นตัวทดลอง แล้วในกล่องนี้คือ
เป็นวงจรค่ะ
เป็นวงจรที่ใช้ใช่ไหมมีอะไรบ้างครับในวงจรตัวนี้ มีหม้อแปลง
มีหม้อแปลงไฟแล้วก็ เป็นตัวต้านทานค่ะแล้วก็ไดโอดค่ะเป็นไดโอด
ตัวอะไรนะ ไดโอด
ค่ะ
เขียนโดยใช้ Arduino เขียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้ Arduino เขียน
เปิดดูได้ค่ะ
เปิดดูเลยใช้บอร์ด Arduino
ค่ะ
ใช้บอร์ดมีอันนี้หม้อแปลงบอร์ด Arduino แล้วก็บอร์ดอะไรอีกครับ ตัวหนังสือมันเล็กอ่านไม่ออกเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไปมีประมาณนี้ใช้สรุปก็คือใช้ Arduino เขียนใช่ไหม
ค่ะ ก็จะบอกประเภทได้ค่ะว่าเป็น
อันนี้พอส่งที่แผ่นป้ายทะเบียนลองเอากล้องส่องแผ่นป้ายทะเบียน
ตรวจเจอป้ายทะเบียน
อ๋อไม้กั้นก็จะออกขึ้น ถ้าเกิดว่าระยะห่างมันต้องขึ้นอยู่กับระยะห่างไหม
ไม่ค่ะถ้าจับแล้วแยกประเภทได้ก็ไม้กั้นก็จะเปิดเลย
ก็จะบันทึก อันนี้ก็จะบันทึกลงในเครื่องคอมพิวเตอร์เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
บันทึกวันที่แล้วก็เวลาไว้เรียบร้อยเลยครับ
อ๋อว่ารถเข้ารถออกเมื่อไหร่
ใช่แล้วก็เป็นภาพด้วยครับ ชื่อไฟล์จะเป็นวันแล้วเวลา
ไหนลองอีกทีดิ เอากล้องส่องจับป้ายทะเบียนปุ๊บ ไม้กั้นอันนี้พอรถออกไปปุ๊บมันก็จะลงมาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
7 วิมันถึงจะลง
อ๋อ7 วิ
แต่ถ้ามันยังเจอป้ายทะเบียนอยู่ก็จะเปิดเรื่อยๆ
อ๋อโอเค